สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่ของพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนถุงของต้น อบเชยนะคะ เขาจะเรียกว่าอบเชยเทศนะคะ อันนี้ก็ บ้านไร่ของพยอมก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ยังไม่เห็นที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าอบเชยนี้มีหลายชนิดนะคะ แต่ก็ เป็นอบเชยที่เราใช้กันนะคะ เป็นยาบำรุงหัวใจ เดี๋ยวนะคะ ต้องใช้ตัด ตูด ใช้ตัดตูดถุงก้นถุงนะคะ พูดตูดเดี๋ยวว่าไม่เพราะอีก รากเขาตรึมเลยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะ <coughs> รากเขามายันกับถุงแสดงว่ารากเขาอ่อนนะคะ รากเขาไม่แทงทะลุถุงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยน ใส่ถุงนะคะใส่ถุงที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองวัดดูสินี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ เหมือนเวลาตอนเราปลูก ใช้ดึงแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ แล้วแต่เทคนิคแต่ละสวน ทำไมวันนี้ได้กลิ่นควันไฟที่ไหนเหม็นๆ นี่ค่ะ เราก็จะดึงถุงออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะลูดออกทางยอดนะคะจะทำให้เราไม่ต้องล้างดิน เหมือนอะไรเลย เป็นเม็ดอะไรสักอย่าง นี่ค่ะ อบเชยอบเชยไทยอบเชยเทศ อบเชยจีน ก็จะมีสรรพคุณที่เหมือนกันคล้ายกันนะคะก็คือ เป็นยาบำรุงหัวใจ บำรุงสายตา เขาเรียกว่าบำรุงดวงตานะคะไม่ใช่สายตา บำรุงดวงตา แก้อ่อนเพลีย แก้วิงเวียนศีรษะนะคะ อบเชย เขาจะเข้ากับยา ได้หนึ่งต้น เข้าตำรายาไทย เป็นยาแก้วิงเวียนศีรษะหรือที่เขาเรียกว่ายาลมนะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ แม้กระทั่งทำยานัดก็ใช้นะคะ ก็จะใช้เปลือกของอบเชยนี้นะคะ ใช้บำรุงเลือด บำรุงกำลังนะคะ แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ที่ <coughs> ทำไมบ้านไร่องพยอมจะพูดขยักขย่อนนะคะ ก็พอดีเลยวันนี้ มีจะว่า FC เป็นผู้ที่เข้ามาบ่นว่าด่าทอก็ว่าได้นะคะ เขาบอกว่าทำคลิปอะไรพูดอะไรอ่ะทำให้มันจริงๆจังๆ ไม่ใช่ทำแค่เพื่อเรียกคนดู มันหลอกลวงกันนี่หว่าเขาพูดมาอย่างนี้นะคะทำไมถามอะไรและทำไมไม่บอกทำไมถามอะไรแล้วไม่ตอบ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปดูช่องไหนมานะคะ แล้วก็มาในช่องของบ้านไร่องพยอม ก็มายาวเป็นพืชเลยเหมือนกันนะคะ พิมพ์แล้วพิมพ์อีกพิมพ์แล้วส่งพิมพ์แล้วส่งนะคะคำพูดก็วนๆก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะคะบ้านไร่องพยอมก็ไล่ยาวไปเหมือนกันนะคะ พอดีเลยวันนี้ไม่ได้ทำงานในสวนนะคะ เพราะเมื่อวานนี้ตัดต้นไม้เหนื่อยจัดก็เลยพักผ่อนร่างกาย ก็มาเจอคนไล่ยาวขึ้นมาอีก บอกว่าคนทำ YouTube เนี่ยมันหลอกลวง มันทำอะไรไม่จริงจัง พูดถามอะไรไป ไม่ยอมบอก ไม่ยอมตอบ มันหลอกลวงอะไรอย่างนี้พูดไปแบบนี้นะคะ ก็คือพูดยาวนะคะ อันนี้ก็เล่าเพียงคร่าวๆเล่าที่ว่าจะพูดได้นะคะบ้านไร่องพยองก็บอกไปว่า ให้ดูหน้าโปรไฟล์ซะก่อน ว่าทำเพื่ออะไร บ้านไร่วังพยอมจะทำ คลิปทุกคลิปนะคะทำเพื่อประโยชน์ของคนดู ของผู้ที่ติดตามบ้านไร่วังพยอม ทำไปเพื่อ ผลประโยชน์ ของทุกฝ่าย ที่ใครเอาไปทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชไม้มงคลหรือว่าการ เพาะชำต้นไม้ต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ทำไปเพื่อให้คนที่เขาเห็นคุณค่าได้สร้างเอาไปต่อยอด เพื่อสร้างอาชีพเพิ่มนะคะ เพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ แต่ที่บุคคลนี้เข้ามา พูดจาไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะคะ ก็คือไม่รู้จุดประสงค์ ว่าเพราะอะไรหรือว่าไปโดนอะไรที่ไหนมา อาจจะไปโดนรังแตนรังต่อที่ไหนมานะคะ ก็เลยเกิดอาการ นั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็พูดไปตามเนื้อผ้าที่ผ้ามีมายับเยินยู่ยี่มาแบบนั้นนะคะ ก็ เลยมาบอกให้ฟังในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้สมุนไพรนี้มีประโยชน์นะคะก็เป็น FC ของบ้านไร่วังพยอมนะคะได้ส่งมาให้จาก อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็ บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกสรรพคุณเพราะว่าปกติแล้วก็จะใช้ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก็จะใช้ทำอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะสำหรับอบเชย แต่ ก็มีคนบางคนนะคะเข้ามาที่พูดให้เล่าให้ฟังนะคะ ก็คือไม่รู้จุดประสงค์ ว่าเขาไปโดนอะไรมาหรือเปล่า ถึงได้มีปฏิกิริยาแบบนั้นมานะคะ อันนี้ก็ให้เข้าใจด้วยนะคะว่า บ้านไร่วังพยอมทำคลิป ทุกคลิป ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ นำไปพัฒนาต่อยอดเอานะคะ ไม่ใช่ว่าบ้านไร่วังพยอมจะต้องไปจับมือคุณ แล้วก็ ต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะเข้าใจใหม่นะคะ คือเป็นการแนะนำคุณต้องไปค้นคว้าหาข้อมูล เพื่อคุณจะมาทำนั่นนี่นั่นนู่นได้นะคะ หวังว่าคุณคงจะดูคลิปนี้อยู่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณจะกดติดตามไว้ด้วย ก็ เลยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณต้องเข้าใจนะคะ คนทำคลิปทำ YouTube แต่ละคนนี้เขามีจุดประสงค์ที่ต่างกัน บางคนเขาก็ต้องการสร้างรายได้โดยอย่างเดียว บางคนเขาก็ สร้างประโยชน์ให้คนดู ให้มีกิน ต่ออาชีพ ในสิ่งที่เขาทำให้คุณดู แล้วคุณก็ไปพัฒนาอาชีพที่เขาทำให้คุณดูนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ นี่ค่ะเราก็ดึงออกทางยอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ดินเพิ่ม ดินนี้ก็ผสมปุ๋ยคอกลงไปแล้วนะคะ อย่าได้ขอร้องนะคะอย่าได้มาพูดจา ดูถูกหรือว่าเหยียดย่ำหรือว่าอะไรนะคะเพราะคนทุกคนมีชีวิต มีหัวใจ มีความคิดเหมือนกันนะคะ คุณเข้าไป คอมเมนต์ใครก็แล้วแต่คุณไปด่าว่าเขา ถ้าคุณคิดในมุมกลับว่าแล้วอยู่ดีๆถ้าเกิดคุณไปโดนเขาด่าว่าคุณแบบนั้นมั่งจะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณจะโกรธ จะดิ้นเล่าเล่าเล่าชักตายไหม อันนี้ก็คือให้คุณเห็น ว่าทุกคนมีหัวใจมีจิตใจเหมือนกันนะคะ ก็มาพูด ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ นำต้นอบเชยนี้ไปบำรุงหัวใจคุณบ้างนะคะ เพื่อคุณจะได้ชุ่มชื่นหัวใจบำรุงหัวใจบำรุงกำลังอ่อนเพลีย ให้สดชื่นขึ้นมานะคะแล้วก็จะได้มีแนวคิดมีความคิดที่ดีนะคะมีความคิดที่สร้างสรรค์ที่คุณเข้ามาดูคลิปของใครก็แล้วแต่นะคะ จะได้มีความสุข ทั้งคุณและก็คนที่ทำคลิปในช่องนั้นๆนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ